ดังๆเลย
เขียวเอ่ยขาวเอ่ยแล่นเลยทุกลำมิมีชมงามสาวแก้มนวลพี่สุดขนึง พ่อแม่ร้องไห้ทำไมขึ้นทุ่งป้าลุงถามถึง หรือเพื่อนกรุงเทพคอยดึงผู้คนคงถึงสาวทุ่งลานเท จากวันเป็นเดือนจากเดือนเคลื่อนไปเป็นปีลั่นทมไม่มาสักทีพวกพ้องน้องพี่ทุกคนสนเท รถเก๋งเพลงหวานตึกรามโอลานสวรรค์ทั้งเพ สาธุเจ้าแม่ลานเท อย่าให้ลั่นทมอุ้มท้องคืนทุ่ง โอเคครับ